มาร่วมกันกับกิจกรรมดีๆ ที่เรามอบให้คุณโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ชวนคุณมาร่วมกิจกรรม 30 สิงหาคมกับโครงการผ่าตัดหัวใจผู้ป่วยชายแดนใต้
ทุกวันนี้งานเหนื่อยและหนัก แต่บอกได้เลยว่าสนุกกับงานมาก เพราะว่าอะไรเราสามารถเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตให้เขาสามารถกลับไปมีชีวิตที่ดีขึ้น อันนั้นก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งในการทำงานแล้วค่ะ
เสวนามากกว่าแค่การรักษาแต่ผูกพันให้อบอุ่นแบบยั่งยืน ชมนิทรรศการพร้อมรับของที่ระลึก เน้นโภชนาการหลังการผ่าตัด 31 สิงหาคม ผู้หญิงสวยจากภายในสู่ภายนอก บายปนัดดา โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินารีเวชและแขกรับเชิญพิเศษ คุณบุ๋มปนัดดา กิจกรรมเวิร์กช็อป Make Up by ปนัดดา เช็คสภาพผิวหน้าฟรีพร้อมช็อปเครื่องสำอางราคาพิเศษจาก BSC 31 สิงหาคม กับก๊วนสุขภาพดี Office Day ชวนก๊วนสุขภาพดีมาร่วมกิจกรรมออฟฟิศสุขภาพดี ร่วมเวิร์กช็อป Office Exercise เต้นรำผนวกการออกกำลังกายสุดฮิต ประกาศรางวัลออฟฟิศก๊วนสุขภาพดี ชิงเงินรางวัลกว่า 12,000 บาท โชว์ Office Exercise สุดเซ็กซี่ครั้งแรกในประเทศไทย และลุ้นบัตรมินิคอนเสิร์ตสแตมอภิวัตร 1 กันยายน ความสุขเล็กๆ เริ่มภายในบ้าน เข้าใจวัยรุ่นโดยจิตแพทย์ชื่อดังจากคลินิกเด็กยิ้มแฉ่งและกุมารแพทย์หัวใจ
มันคล้ายๆกันเลยแต่อาจจะก้ำกึ่งกันมากจะสามารถว่าฝึกเนี่ยไปด้วยกันได้เลย ก็คือว่าฝึกวินัย
สิทธิพิเศษสำหรับเด็กที่คลอดในโรงพยาบาลและผู้ร่วมงานรับทันทีคูปองส่วนลด 5-20% มินิคอนเสิร์ต 16 ปีอบอุ่นผูกพันโดยผู้ชายอบอุ่นสแตมอภิวัตรร่วมประมูลของรักดาราและนักเขียน
มันคงเป็นความรัก
ติดตามรายละเอียดการรับบัตรเข้าร่วมงานได้ที่ Facebook โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่